สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอการวิเคราะห์ปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของการขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ระหว่างการขนส่งทางถนนและก็ทางรางค่ะ กรณีศึกษาเส้นทาง ไอซีดี ลาดกระบังถึงท่าเรือแหลมฉบังค่ะ จะแนะนำผู้ทำวิจัยนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิทยา อิศรานุกูลค่ะ
ค่ะ และดิฉันนางสาวณัฐพันธ์มุ่งจอมกลางนะคะ มาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนครราชสีมาค่ะ คณะบริหารธุรกิจสาขาการจัดการโลจิสติกส์และโซ่อุปทานค่ะ โดยหัวข้อที่จะนำเสนอในวันนี้นะคะ ก็จะมี 4 หัวข้อหลักๆค่ะ ก็จะเป็นแนวคิดวิธีการดำเนินวิจัย ผลการวิเคราะห์ข้อมูล แล้วก็สรุปผลวิจัยและก็ข้อเสนอแนะค่ะ อย่างที่ทุกคนทราบนะคะว่าสาเหตุของการปล่อยก๊าซของประเทศไทยนะคะ ประสบปัญหาเกี่ยวกับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะคะ ซึ่งเกิดจากก๊าซเรือนกระจกค่ะ แล้วพี่ๆทราบไหมคะว่าก๊าซเรือนกระจกเกิดจากอะไร แน่นอนค่ะว่าก๊าซเรือนกระจกนะคะ เกิดจากการตัดไม้ทำลายป่า หรือการเผาไหม้เชื้อเพลิงจากอุตสาหกรรม หรือรวมไปถึงการขนส่งที่ใช้ปริมาณน้ำมันในปริมาณที่มากค่ะ จากรายงานแห่งชาติฉบับที่ 4 นะคะ โดยสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมนะคะ ได้ให้ข้อมูลว่ากิจกรรมที่เกิดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกค่ะ จะเกิดจากกิจกรรมการขนส่ง แล้วก็การผลิตไฟฟ้าและความร้อน อุตสาหกรรมการก่อสร้าง การรั่วไหลของเชื้อเพลิงจากเหมือง แล้วก็อื่นๆค่ะ โดยที่เราจะพูดในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมที่เกิดจากการขนส่งค่ะ โดยกิจกรรมที่เกิดจากการขนส่งนะคะ จะมีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอยู่ที่ 28.16% ค่ะ จากที่ได้ฝึกประสบการณ์อยู่ที่ ไอซีดี ลาดกระบังนะคะ พบว่า ไอซีดี ลาดกระบังนะคะ จัดตั้งขึ้นเพื่อให้บริการนำเข้าส่งออกในกิจกรรมที่เกี่ยวกับสินค้าประเภทตู้คอนเทนเนอร์ค่ะ ทั้งขาเข้าแล้วก็ขาออก ซึ่งมีบริการทั้งศุลกากรแล้วก็ด่านที่เกี่ยวข้องค่ะ โดยมีการขนส่งหลักนะคะ ในเส้นทาง ไอซีดี ลาดกระบังกับท่าเรือแหลมฉบังค่ะ โดยมีการขนส่งทั้งทางถนนและก็ทางรางค่ะ ซึ่งปริมาณการขนส่งทางถนนแล้วก็ทางรางในปี 2567 นะคะ ปีที่ผ่านมาพบว่าการขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ทั้งสิ้นนะคะ จะอยู่ที่ 1,268,000 TEU โดยแบ่งเป็นทางถนนนะคะ อยู่ที่ 803,000 TEU แล้วก็ทางรางอยู่ที่ 465,000 TEU ค่ะ เนื่องจากข้อมูลการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะคะทางถนนแล้วก็ทางรางยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนนะคะ ทางผู้วิจัยนะคะก็ได้ทำการศึกษาแล้วก็ทำการวิเคราะห์ข้อมูลการปล่อยก๊าซเรือนกระจกระหว่างการขนส่งสินค้าทางถนนแล้วก็ทางราง เพื่อเปรียบเทียบการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ในการขนส่งสินค้าตู้คอนเทนเนอร์ในเส้นทาง ไอซีดี ลาดกระบังถึงท่าเรือแหลมฉบังค่ะ ซึ่งใช้ระยะเวลาในการทำนะคะ 4 เดือนค่ะ อย่างที่ทราบนะคะก็จะมีข้อมูลเปรียบเทียบการปล่อยก๊าซเรือนกระจกระหว่างการขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ทางถนนกับทางรางในเส้นทาง ไอซีดี ลาดกระบังถึงท่าเรือแหลมฉบังค่ะ เพื่อเป็นแนวทางให้ผู้ประกอบการนะคะ ตัดสินใจเลือกวิธีการขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ระหว่างการขนส่ง ทางถนนแล้วก็ทางรางค่ะ โดยผู้วิจัยนะคะได้ทำเครื่องมือที่ใช้ในการเก็บข้อมูลอยู่ 2 แบบค่ะ ก็จะเป็นแบบฟอร์มการเก็บน้ำหนักบรรทุกทางรถไฟแล้วก็แบบสัมภาษณ์ผู้ประกอบการค่ะ เราจะมาดูว่ากิจกรรมในการขนส่งตู้สินค้าจาก ไอซีดี ลาดกระบังถึงท่าเรือแหลมฉบังนะคะ ก็จะเริ่มที่กิจกรรมขนส่งทางถนนขาออกค่ะ ก็จะเริ่มที่ Dispatcher นะคะ จะทำการยกตู้สินค้าขึ้นรถบรรทุกค่ะ รถบรรทุกจะทำการส่งตู้สินค้าไปยังลานกองตู้ที่ท่าเรือแหลมฉบังค่ะ ต่อไปจะเป็นกิจกรรมการขนส่งทางรางนะคะ ก็จะเริ่มจากกิจกรรม Dispatcher นะคะ ยกตู้สินค้าขึ้นรถบรรทุก รถบรรทุกขนส่งตู้สินค้าไปยังย่านรถไฟค่ะ Dispatcher นะคะทำการยกสินค้าขึ้นรถไฟค่ะ รถไฟขนส่งตู้สินค้าไปยัง SRTO นะคะ ใช้ Dispatcher นะคะ ยกตู้สินค้าลงจากรถไฟ แล้วก็รถบรรทุกนะคะ ขนตู้สินค้าไปยังลานกองตู้ที่ท่าเรือแหลมฉบังค่ะ
ต่อไปนะคะเราจะมาดูการวิเคราะห์ข้อมูลการหาปริมาณก๊าซเรือนกระจกจากการขนส่งทั้งทางถนนและทางรางนะคะ โดยเราจะเริ่มจากหาผลลงของเชื้อเพลิงที่ใช้ในแต่ละกิจกรรมนะคะ คูณค่าสัมประสิทธิ์ของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะคะ ซึ่งค่าสัมประสิทธิ์ของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะคะ เราจะได้มาจาก IPCC ค่ะ ซึ่งให้ค่า factor การใช้น้ำมันดีเซลนะคะ อยู่ที่ 2.744 กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อลิตรค่ะ จาก ขอโทษ ต่อไปนะคะเป็นผลการวิเคราะห์ข้อมูลจากการขนส่งทางถนนค่ะ โดยเราจะแบ่งกิจกรรมการขนส่งสินค้าทางถนนออกเป็นดังนี้ค่ะ 1 นะคะ ยกตู้คอนเทนเนอร์จาก CY ขึ้นรถบรรทุกโดย Reach Stacker ค่ะจำนวน 1 ครั้ง โดยจะใช้น้ำมันอยู่ที่ 1.075 ลิตรค่ะ 2 นะคะ รถบรรทุกจะเดินทางไปที่ท่าเทียบเรือด้วยระยะทาง 112 กิโลเมตรค่ะ ซึ่งจะใช้น้ำมันอยู่ที่ 37.50 ลิตรค่ะ โดยเมื่อเรานำมารวมนะคะ จะได้อัตราการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงจากการขนส่งทางถนนนะคะ อยู่ที่ 38.575 ลิตรค่ะ จากนั้นนะคะเราจะนำมาคำนวณในสมการการปล่อยก๊าซเรือนกระจกคูณกับค่า factor ค่ะ จะมีปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะคะ อยู่ที่ 105.87 กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อคันค่ะ เนื่องจากนะคะ การขนส่งสินค้าด้วยรถบรรทุกนะคะ 1 คันจะบรรทุกได้ 2 TEU นะคะ เราจึงนำมาหาร 2 ค่ะ เมื่อคำนวณแล้วนะคะ จะได้ค่าการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะคะ อยู่ที่ 52.93 กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อ TEU ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นผลการวิเคราะห์ข้อมูลการขนส่งทางรางค่ะ เนื่องจากนะคะเราไม่สามารถเก็บข้อมูลการใช้น้ำมันโดยตรงได้ค่ะ เนื่องจากมีข้อจำกัดบางประการนะคะ เราจึงได้นำการทดสอบสมรรถนะ รถจักร QSY นะคะ ที่มีการทดสอบจำนวน 50 ครั้งนะคะ ที่ได้จากฝ่ายการช่างกลนะคะ มี 3แบบค่ะ 1 นะคะ รถจักรตัวเปล่านะคะ น้ำหนักจะอยู่ที่ 120 ตันนะคะ โดยจะใช้น้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ 1.31 ลิตรต่อกิโลเมตรค่ะ 2 นะคะ รถจักรรวมแค่รวมน้ำหนักบรรทุกที่น้ำหนักอยู่ที่ 670 นะคะ จะใช้น้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ 4.17 ลิตรต่อกิโลเมตรค่ะ และ 3 นะคะ รถจักรรวมแค่รวมน้ำหนักบรรทุกที่น้ำหนักอยู่ที่ 2,220 ตันค่ะ จะใช้น้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ 5.82 ลิตรต่อกิโลเมตรค่ะ เราจะนำตารางนี้นะคะ ไปพลอตเป็นกราฟใน Excel ค่ะ โดยใช้ Excel นะคะ ลากเส้นแนวโน้มนะคะ เพื่อหาสมการถดถอยค่ะ โดยที่ทำได้นะคะ จะมีสมการออกมา 6 แบบค่ะ แต่ว่าทางผู้วิจัยนะคะ เลือก สมการถดถอยแบบลอการิทึมมานะคะ เนื่องจากมันจะมีความสัมพันธ์กันระหว่าง น้ำหนักแล้วก็ปริมาณน้ำมันที่ใช้ค่ะ แล้วก็ยังมีค่าความน่าเชื่อถืออยู่ที่ 0.9974 ค่ะ เมื่อพลอตเป็นกราฟออกมานะคะ จะได้สูตรดังต่อไปนี้ค่ะ y นะคะ เท่ากับ 1.5539 นะคะ คูณลอการิทึมฐานธรรมชาติคูณกับ x ค่ะ ลบด้วย 6.0744 นะคะ โดยค่า y นะคะ คือปริมาณน้ำมันที่ใช้ค่ะ มีหน่วยเป็นลิตรต่อกิโลเมตรค่ะ ส่วน x นะคะ คือน้ำหนักบรรทุก มีหน่วยเป็นตันค่ะ โดยที่ x นะคะ จะต้องอยู่ระหว่าง 120 และ 2,220 ค่ะ โดยน้ำหนักบรรทุกนะคะ เราจะได้จาก การเก็บข้อมูลน้ำหนักบรรทุกนะคะจำนวน 302 ขบวนค่ะ จากนั้นนำมาหาค่าเฉลี่ยน้ำหนักบรรทุกนะคะ จะอยู่ที่ 1,647.87 ตันค่ะ จากนั้นนะคะเราจะนำ ค่าเฉลี่ยน้ำหนักบรรทุกนะคะ มาแทนในสมการถดถอยลอการิทึมค่ะ จะได้ปริมาณรวมการใช้น้ำมันนะคะ อยู่ที่ 629.48 ลิตรค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะนำกิจกรรมการขนส่งทางรางมาแตกออกเป็น 6 แบบค่ะ 1 นะคะ ยกตู้คอนเทนเนอร์จาก CY ขึ้นรถบรรทุกด้วย reach stacker นะคะจำนวน 12 ครั้ง น้ำมันที่ใช้นะคะจะอยู่ที่ 45.15 ลิตรค่ะ 2 นะคะ รถบรรทุกเดินทางไปที่ย่านรถไฟด้วยระยะทาง 34.348 กิโลเมตรค่ะ ซึ่งน้ำมันที่ใช้นะคะจะอยู่ที่ 11.50 ลิตรค่ะ 3 นะคะ ยกตู้คอนเทนเนอร์จากรถบรรทุกขึ้นรถไฟด้วย reach stacker จำนวน 42 ครั้งค่ะ ซึ่งน้ำมันที่ใช้นะคะจะอยู่ที่ 45.15 ลิตรค่ะ 4 นะคะ รถไฟเดินทางไปที่ SRTO ด้วยระยะทาง 118 กิโลเมตรค่ะ ซึ่งน้ำมันที่ใช้นะคะจะอยู่ที่ 629.48 ลิตรค่ะ 5 นะคะ ยกตู้คอนเทนเนอร์จากรถไฟขึ้นรถบรรทุกด้วย reach stacker จำนวน 42 ครั้ง ซึ่งน้ำมันที่ใช้นะคะจะอยู่ที่ 45.15 ลิตรค่ะ และ 6 นะคะ รถบรรทุกเดินทางไปที่ท่าเทียบเรือนะคะ ด้วยระยะทาง 113.832 กิโลเมตรนะคะ ซึ่งน้ำมันที่ใช้นะคะจะอยู่ที่ 38.11 ลิตรค่ะ จากนั้นนะคะเราได้รวมการใช้น้ำมันนะคะจะอยู่ที่ 814.54 ลิตรค่ะ เมื่อเราได้ผลรวมการใช้น้ำมันจากกิจกรรมการขนส่งทางรถไฟนะคะ เรามาคูณกับค่า factor ซึ่งเป็นค่า factor เดียวกับการขนส่งทางถนนนะคะ เราจะได้ปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากการขนส่งทางรางนะคะ อยู่ที่ 2,235.59 กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อขบวนนะคะ เนื่องจากว่าการขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ทางรางนะคะบรรทุกได้สูงสุด 70 TEU ต่อขบวนนะคะ จากนั้นเราจึงนำมาหาค่าเฉลี่ยนะคะ จะอยู่ที่ 62 TEU ต่อขบวนค่ะ จากนั้นนะคะเราคำนวณได้ 36.06 กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อ TEU ค่ะ
จากการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ จะพบว่าการขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ทางถนนนะคะจะปล่อยก๊าซเรือนกระจกอยู่ที่ 52.93 กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อ TEU ในส่วนของการขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ทางรางนะคะจะปล่อยก๊าซเรือนกระจกอยู่ที่ 36.06 กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อ TEU เมื่อนำข้อมูลที่ได้จากการวิเคราะห์มาเปรียบเทียบกันนะคะ จะเห็นว่าการขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ทางรางค่ะ มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกน้อยกว่า การขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ทางถนนอยู่ที่ 16.88 กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อ TEU หรือคิดเป็นร้อยละ 31.8 ค่ะ จากการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ผู้วิจัยได้ให้ข้อเสนอแนะดังนี้ค่ะ 1 นะคะ ควรมีการขนส่งเที่ยวกลับให้เต็มขบวนค่ะ จะทำให้ประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิงน้ำมันนะคะดีขึ้น ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ช่วยลดการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง และก็ลดต้นทุนด้านพลังงานค่ะ จะทำให้การขนส่งสินค้านะคะ เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและมีความยั่งยืนมากยิ่งขึ้นค่ะ 2 ค่ะ ควรมีการปรับเปลี่ยนเครื่องมือที่ใช้ในการขนส่งค่ะ เพื่อลดการปล่อยมลพิษ เช่น การใช้พลังงานไฟฟ้าหรือการใช้พลังงานที่มีความสะอาดมากขึ้นค่ะก็จะช่วยลดการปล่อยมลพิษโดยรวมในการขนส่งได้ค่ะ3นะคะการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือผู้ประกอบการนะคะควรมีการประชาสัมพันธ์ถึงการขนส่งที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมรวมไปถึงการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของการขนส่งทางรางที่ต่ำกว่าการขนส่งทางถนนอย่างมีนัยสำคัญค่ะ จากการทำงานวิจัยครั้งนี้นะคะผู้วิจัยก็ได้ประสบปัญหาแล้วก็เห็นข้อจำกัดของการศึกษาดังนี้ค่ะหนึ่งนะคะมีข้อจำกัดทางด้านเวลาการเก็บข้อมูลค่ะ เนื่องจากการขออนุญาตการเก็บข้อมูลนะคะจากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องมีขั้นตอนและระยะเวลาในการดำเนินงานนานดังนั้นการสำรวจปริมาณการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงของรถไฟอะค่ะก็จะเป็นการเก็บจากข้อมูลจากการทดสอบสมรรถนะของรถจักรซึ่งข้อมูลที่ได้นะคะอาจจะมีความคลาดเคลื่อนจากการเก็บข้อมูลจริงได้ค่ะสองก็จะเป็นการสำรวจปริมาณการใช้น้ำมันของรถยกแล้วก็รถบรรทุกค่ะซึ่งมีข้อจำกัดทางด้านข้อมูลค่ะเนื่องจาก ข้อมูลที่ได้จากแบบสอบถามนะคะเป็นข้อมูลเฉลี่ยจากสถานประกอบการอาจจะทำให้มีความคลาดเคลื่อนจากการปฏิบัติงานจริงค่ะและอย่างสุดท้ายนะคะเนื่องจากผู้วิจัยนะคะได้ทำการส่งแบบสัมภาษณ์ไปที่สถานประกอบการ5รายค่ะพบว่า ผู้ประกอบการนะคะ ตอบกลับมาเพียง2รายค่ะอาจจะทำให้ ความน่าเชื่อถือนะคะของผลสำรวจลดน้อยลงค่ะ ค่ะ ท่านไหนมีข้อซักถาม
อืม อืม
อ่ะอยากให้อธิบายไอ้ เอ่อ ไอ้ตอนที่รถไฟอ่ะรถไฟมันมี35แคร่อะทำไมมันเป็นยก42ครั้ง
อ๋อเนื่องที่เป็น42ตู้นะคะเนื่องจากเราได้ทำการเก็บ จำนวนตู้มาแล้วนะคะโดยจะมี20 40 45ฟุตนะคะแล้วเรานำมาทำการเฉลี่ยค่ะจะอยู่ที่42ตู้ค่ะหรือจะเท่ากับ62 TEU ค่ะ
อืม
เอางั้นทำเดี๋ยวก็ได้แล้วยังไงถึงใช้ มีแนวคิดอะไรจึงเลือกหัวข้อนี้มาทำการวิจัยตรงเนี้ยครับ
โอเคนะคะ คือข้อมูลในปัจจุบันของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกระหว่างทางถนนกับทางรางค่ะยังไม่มีความชัดเจนค่ะก็เลยสนใจที่จะทำการศึกษาแล้วก็วิเคราะห์ค่ะ
เห็นว่ามีประโยชน์น่าจะเอาไปใช้งานได้
ใช่ค่ะ
โอเคแล้วก็เหมาะกับสภาวะการปัจจุบัน
ใช่ค่ะ
ดีครับ
มีอะไรเปล่า
มีอะไรไหมครับ
อืม
ไม่มี
เนี่ยมี อะไรนะมันมีแค่ว่าง อยู่8 TU นะต่อขบวนค่าเฉลี่ย
เฉลี่ย
อืม
หายกัน
แต่ว่าบรรทุกไม่เต็ม
ผมว่าข้อมูลก็ดีเอาไปใช้งานได้
อืม
เพราะตอนนี้เขากำลังเอาไปตรงเนี้ยมันได้คะแนนเหมือนกันนะ
อืม
เรื่องการปล่อยก๊าซในปัจจุบัน เอาไปสนับสนุนไปอ้างอิงตัวนี้ได้ก็ดี
แล้วถ้าเกิดรถไฟจะขอไอ้ตัวเนี้ยไปใช้เนี่ยจะขอได้ปะ
ได้ค่ะแต่ต้องให้อาจารย์นะคะเซ็นผ่านรายงานก่อนค่ะถึงจะให้ได้
อ๋องั้นเซ็นผ่านแล้วก็ส่งให้ด้วยนะ
ได้ค่ะ
ถ้าทุกท่านไม่มีคำถามแล้ว ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ